สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าเจฟ้าสรรหามาเรานะคะเนาะวันนี้นะคะว่าม่วงหัวมวนอีอย่างเนาะบุญคนว่านะจ๊ะมาเลยจ้ะอุ๊ยอันนางไม้ก็นางไม้ก่อนนะคะมาเลยจ้ะพี่น้องจ้ามาคือเก่าคือเดิมละนะคะกะนำภาพแต่ว่าอ่าแนวมวลซืนโฮเซลเอามาฝากเอามาตอนนะคะเนาะได้แนวดีๆเอามาฝากนะคะมื้อนี้นะคะเนาะเจฟ้าสิเสนอเมนูก้อยกบเด้อพี่น้องเด้อกบนี่คืออ่า แม่ยายเราอ่า ปิ้งไปแล้วนะคะ แล้วเราฟักก้อยแต่เช้านะคะ เพิ่นอ่าตื่นแต่เด็กนะหนึ่งเข่าเป่าไฟให้เจฟ้าขั้นแม่บ่อยู่น่ะเจฟ้าจังได้ลูกหนึ่งเองแบบนี้นะจ๊ะเพิ่นก็เลยสิใส่บาตรเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยได้ยินเสียงฟักป๊อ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 กอยู่ <laughs> เจฟ้าเลยว่ายายเอ้ยแม่เอ้ยแม่อันแบ่งไว้ให้เด้อหน่อยนึงสิเอามาก้อยอุ้ยคือสั่นยอกๆว่าหิวข้าวแล้วตอนนี้กำลังเที่ยงพอดีเที่ยงเป๊ะเลยเด้อเออหิวแห้งนะคะมีอย่างแน่มีมะกอกจ้ามื้อนี้สิก้อยใส่มะกอกเด้อพี่น้องเด้อมีมะกอกนะคะหอมกับซอยครบเบิดนะคะอ่ามีหัวหัวสังขอหัวสังไข่มีหอมหัวแดงพร้อมมีผักชีหอมมีอ่านะคะมีสาระแหน่นะคะเจ๊ฟ้าก็เตรียมไว้นะคะเนาะอ่าเพิ่นแม่เจ๊ฟ้านี่แหละเพิ่นหั่นไว้ให้เจ๊ฟ้าแล้ว อ่าขั้นตอนแรกนะคะ เจ๊ฟ้าสิคั่นมะกอกซะก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามื้อนี้ใส่มะกอกขออย่าใส่อันนี้เพราะว่ามืออ่ะข้างหน้านั่นหลายมันจะแสบมือนะคะจะอาบีบมะกอกลงใส่นะคะเนาะนะคะใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะใส่ไปเลยนะคะใส่ทั้งเปลือกทั้งหมากไปเลยจ้ะเพื่อว่าความอ่านัวความเนี้ยมันสิเข้ากันไปนะคะคืออ่าแล้วแต่ว่าผู้ใดสิมักอ่าสมมักบ่สมนะคะเนาะแต่ว่าเจ๊ฟ้าก็มักแบบนี้นะคะนี่ค่ะเจ๊ฟ้าก็จะให้เฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่คั่นใส่แบบนี้นะคะโอ้ยลืมเบิ่ง <laughs> หิวข้าวค่ะโอ้ยคือสั่นแท้โอ้ยคือสั่นแท้หิวข้าวจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะ หิวข้าวจ้ะนี่ค่ะ คั่นถ้าว่าคั่นใส่แบบนี้นะคะเห็นไหมคะคั่นเข้าไปจนกว่ามันสิเข้าเนื้อเข้านวลเขาอย่างมันนะคะนี่ มันเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะรู้สึกว่าเออมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นแบบนี้เจ๊ฟ้าก็สิมาเครื่องปรุงลงด้วยค่ะเด้อแบบที่นี้ เครื่องปรุงเจ๊ฟ้านะคะเนาะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องปรุงเจ๊ฟ้านะคะ ค่ะวันที่เดี๋ยวเข้ากับมาปรุงนะจ๊ะค่ะเครื่องปรุงนะคะก็คือจะมีนะคะนี่ คือเจ๊ฟ้าตาโค้งกันมาไว้เลยนะคะก็จะเป็นข้าวคั่วนะจ๊ะข้าวคั่วแล้วก็บักพริกนะคะนอกจากฟ้าก็จะเอาลงนะคะเด้อแบบนี้นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าก็จะเอาลงนะคะ ใส่น้ำปลาไปน้ำจ้ะจะใส่น้ำปลาไปน้ำนะคะใส่น้ำปลา เพื่อว่าความ ความอ่าอ่ามีรสชาตินะคะแซ่บๆเพิ่มเติมกันเข้าไปใส่ปลาแดกเข้าไปนั่นนะจ๊ะ ใส่ปลาแดกเข้าไปนิดนึงนะคะนี่ นี่นะคะเจ๊ฟ้าขออนุญาตใส่อันนี้นะคะคนเข้าไปนะคะมันจะอาจจะเข้ากันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คั่นเข้าไปคนเข้าไปนะคะคนเข้าไปจนกว่ามันจะเข้ากัน นี่ค่ะคนเข้าไปเข้ากันแล้วเจ๊ฟ้าใส่ขออนุญาตใส่แป้งนัวก็ได้จะเด้อแบบนี้ คือขาดบ่ได้อีดีค่ะแป้งนัวนะคะ นัวน้อยนัวอะไรก็แล้วแต่จะใส่ไปนะคะก็ใส่ซิดๆไปแบบนี้ คนก็ได้แบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันอันนี้แล้วนะคะ เจ๊ฟ้า ขออยากชิมด้วยค่ะเด้อ แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องอ่ะ หอมที่อยู่ข้างๆ เจ๊ฟ้ากับคนเข้าหากันค่ะ เอาหอมเข้าหากันนะคะ คนเข้าไปที่นี่มันคักบ่ เจ๊ฟ้าเอาใบสะระแหน่ลงใส่อีกเจ๊ฟ้าใบสะระแหน่ลงใส่อีกเพื่อว่าอ่า ปลาดุกเพิ่นก็อยากข้าวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็อยากข้าวแม่นบ่คะข้าวก็ต้องเอาผักนี่มาดับกินนะคะเพื่อว่าอ่า มันจะบ่มีกลิ่นนะคะเอ้ยบ่แม่นปลาดุกกบนะคะ บางงังนะคะขั้นข้าวเห็ดบ่อันนี้แหละมันก็จะมีกลิ่นนะคะมีกลิ่นออกมาอยู่น้อยนึงเราก็ต้องเอานะคะที่ว่าสามารถดับกลิ่นนะคะกินข้าวกินอีหยังก็ได้นะคะมันเถื่อกับข้าวอยู่เด้อค่ะกบนะคะเพราะว่ายิ่งเป็นกบเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ รูปร่างก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะเจ๊ฟ้าขอจะอนุญาตจัดให้มันสวยๆให้กับพี่น้องดูก่อนว่า น่าทานไหม นะ น่าทานหรือเปล่ากินกับผักกระเดานะคะก็จะน่าทานมากเลยค่ะ อุ้ย น่าทานไหมคะมาจ้ามากินน้ำกันจ้า นี่แหละจ้าก็คืออ่าจะเป็นอ่าก้อยปลาอ่ากบเจฟ้านะคะกบคือแบบว่าอ่าเป็นกบที่ว่าอ่า เข้าอ่าย่างนะคะกบปิ้งนะคะอันนี้เอามาก้อยนะคะเนาะบ่แม่นก้อยกบดิบเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะที่นี่อ่ะมา อ่าเคลียร์พื้นที่แล้วเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอาดแล้วมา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 ลงมือน้ำเจฟ้ามามากินน้ำเจฟ้าเนี่ยกินเป็นหมู่กันได้แบบที่นี้นะคะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งฝากกด subscribe ให้กับเจฟ้าแน่เพื่อว่าเจฟ้าแสดงนะคะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเจฟ้าคือสั่งแต่ อุ้ยว่าแม่นเด้อว่าหยอกนะคะอืม อืม การที่ว่าเขามา อืม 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 อืมอืมค่ะ อืม อืม ทำไมหน่อยไหมอืมก่อน หิวข้าว อืม อืม สัตว์ ตอนกินมาต้องขึ้นมาสิอ้วนก็พี่น้องเด้อกินโลด ตั้งพี่ค่ะ อืม อืม อืมผักกระเดาค่ะ อืม ผักกระเดาพี่น้อง แค่กินมาต้องกินข้าวเผาอ่อนๆค่ะ จะแซ่บปะเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า ป๊าดกัดแบบพริกเผ็ด เผ็ดจ้ะพี่น้องกัดแบบพริก อืม ค่ะ เผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้องจ๋าเผ็ด อืม อืม อืมจ้ะ อืม จักผักกระเดา จักแบบพริกจักสะระแหน่จักอีหยังค่ะตีกันมารุ่มมาตุ๋ยเลย โอ้ย กินต่อไป อืม อืมกินน้ำเนี่ยต้องพี่น้องเพราะว่า สิหายามเริ่มก็ยามยากเพราะว่า ยามแห้ ฟันเจ็บปากนะคะว่าเจ็บปากกับเฮ็ดฟันนะเนาะ เพราะว่าอันนี้หมอเพิ่นก็ว่าอัน ฟันมันมันห่างอีกแล้วค่ะเนื่องจากว่ามีแต่กินของแข็งๆนั่นนี่แหละ ผักสะระแหน่กับเผ็ดอยู่ด้วยค่ะ เมนูอีสานบ้านเฮาบ่อึดอยากบ่อึดกินค่ะพี่น้องจ๋า หามาเฮ็ดในบ่ได้อึดนะคะเนาะ อันใดบ่มี เฮาก็ซื้อเอา เพราะว่าอันบางพื้นที่เนี่ย เพิ่นก็ยังมีความเจริญอยู่เพิ่นก็มีนะคะ เพิ่นก็เอามาขายแบบนี้นะคะ เสียงหมาเจ้าฟ้า